สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ VETTECH อืด VETTECH อืด EP เท่าไหร่วะ EP 9ฮัลโหล ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ VETTECH อืด VETTECH อืด EP เท่าไหร่วะ EP 10 แล้วแหละแก คือไม่ได้ทำนานมากเลย วันนี้เราก็จะมาพาไปดูวิธีการเลือกซื้อของกันเว้ย เพราะว่าเย็นนี้เรามีงานเกษตร festival ใช่ เป็นงานที่เฉลิมฉลองครบ 72 ปีของมอเกษตร แล้วก็เราขายขนมปังปิ้งกันเด้อค่ะนี่คือไปมา3ที่แล้วเว้ยยังไม่ได้ของเลยอะ
นี่ไงได้มาแล้ว
ได้นมข้นมากับจานกระดาษ และได้ยาแก้ปากนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเฉยๆก็ได้
ไปเดี๋ยวเราไปถึงนู่นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของกัน
สัมภาษณ์คนขับ เพลงพอไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเป็น makeup artist กันนะคะ
อะไรเล่นอะไร
แค่นี้ เรามาขายขนมปังปิ้งกันอยู่แหละ
นี่คืออันนี้คืองานอะไรคะเนี่ย
เกษตร festival
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมปีที่แล้วมันไม่มีอะ
เพราะว่าปีนี้มัน 72 ปีเกษตรศาสตร์ไงลูก เข้าใจปะเข้าใจปะ
บอกไปแล้วอ่ะทำไมไม่ฟัง
บอกตอนไหน
บอกตอนที่มึงลบคลิปวิดีโอทิ้ง
ขายอะไรกันคะวันนี้
ขายน้
ำทำไมเป็นคนขายน้ำอ่ะ
เป็นคนทำไมเป็นคนขายน้ำ
ไม่รู้อ่ะ มันมีหนึ่งในนี้เป็นรับ
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
นี่ทุกคนนี้นี่พี่เซนเตอร์แนะนำที่มีน้ำอะไรบ้างมีน้ำอะไรแนะนำน้ำเร็ว
ไปน้ำใจแกคุยน้ำนมเย็นจ้ะ
เดี๋ยว
กินอะไรเนี่ยมีเมนูนี้ขายด้วยเหรอ
ใช่คนนี้มาก่อกวน เป็นผู้ก่อกวน
ใช่ผู้ชายขายน้ำนี่ก่อกวนมากเลย
เร็วเร็วหนึ่งสองสาม action
นะคะ
เนยนมเนยช็อกโกแลตเนยสตรอเบอรี่เนยน้ำตาล
กระเทียม
ขอบคุณค่ะ
กระเทียม
มันนุ่มมากเลย
โอ้แน่นอน
ไม่คิดว่าทำได้นุ่มขนาดนี้ หอมอ่ะ
ไม่กินกระเทียมไหมไม่ได้ใส่กระเทียมเลยนะ
ได้กินได้ไง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
รับไหมคะมาละ20 บาทค่ะหวานมันเค็มกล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 ม
จริงปะเนี่ยเชื่อ
เชื่อซื้อเลย
จันจีเป็นแฟนเราได้เราจุดเหมือนแต้มอะไรไปเลย
อะไรนะยุ่นอะไรนะยุ่นพูดอะไรลง YouTube หน่อยไหม
ไม่ค่ะซื้อไหมคะ
โอ้ยดอก
ขนมปังก็มีข้าวโพดย่างก็มี
ตอนจีมีไหม
ขายไปได้เยอะไหมคะวันนี้
ก็เบาๆอ่ะ
เบาๆอ่ะ โอ้โห นี่คือรายได้หรือว่าอะไร
เดี๋ยวแบงค์รวยแบงค์50
เท่าไหร่แล้ววะแก
แบงค์เยอะนี่แบงค์ยี่
คืออะไรนะคะข้าวโพดปิ้งค่ะข้าวโพดปิ้งค่ะราคาเพียง20 บาทเท่านั้นนะคะ อ้าวกับแก้มหรือเปล่าข้าวโพดปิ้งค่ะ20 บาท ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยนี่ ต้นตำรับ เฮ้ยโอก็มี
แต่เหลืออายุมากแล้ว